พามาเก็บผักหวานครับผม ต้นนี้น่าจะได้เป็นแกงอยู่ครับ ส่วนหนึ่งก็ถืกไฟลวกนะครับ เพราะว่าต้นนี้แถวนี้ไฟไหม้ป่านะครับ คนจูดป่าก็เลยไหม้ มันเป็นไฟธรรมชาติหรอก ไฟจากคนจูด คนจูดป่าครับ เคยมาเก็บเทื่อนึงแล้วครับ มาช่วงนั้นก็ยอดหลายอยู่ครับ ช่วงนี้แห้งหลายแฮงครับผม มา ไปเลยครับ ยอดถืกฝน แต่ออกหลายแฮงครับผม แม่นเบิดนำเนี่ย หวานป่านะครับ เบิ่งด้านบนครับพี่ ยอดครับ โอ้ย สอน เบิ่งครับ ยอดใหญ่บวบครับผม นี่ครับ ยอดงามๆ ครับผม เก็บไปเรื่อยครับ ต้นเดียวพอแกงครับ ยอดโป่งหลายแฮง ด้านนี้นะครับ ยอดอวบงามครับผม ถืกฝนเนี่ยยอดงามครับ นะครับ อ่อนๆ งามๆ เลยครับผม ยอดหลายดีครับ ต้นนี้โป่งยอดหลายอยู่ครับ เก็บต้นเดียวก็พอแกง แกงใส่ไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงแช่ไว้ ฟรีซไว้ในตู้เย็นครับ พอดีครับ ได้ผักหวานไปแกงใส่ครับ นี่ ทางนี้ครับ ยอดใหญ่ๆ งามๆ ครับผม จุดนี้ครับ สะออนยอดครับ ยังเหลืออีกหลายครับผม ครับ นี่คือผักหวานที่ทำการเก็บเรียบร้อยแล้วครับผม ได้หลายเติบอยู่ครับ อันนี้คือต้นเดียวครับผม ต้นเดียวพอแกงเลย ผักหวานป่านะครับ ยอดออกงามๆ ครับผม ถืกฝนตกใส่นะครับ แตกยอดออกมางามๆ ครับผม อ่อนๆ ครับผม เอาไปแกงแซ่บๆ ครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กับช่องวิถีไทบ้าน ESAN STORY ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พบพ้อกันใหม่ครับผม ไปแล้ว สวัสดีครับ